เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สบายดียามแลงจ้า มื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่าพี่น้อง เมนูอาหารแลงมื้อนี้ ปิ้งปลาจ้า นี่ ปลาสดๆ จากแม่น้ำโขง ที่เฮาซื้อเอา <laughs> ซื้อปลาโลหนึ่งพี่น้อง ใส่ตู้ไว้กิน อันนี้สิเป็นหมากถั่วจ้า มื้อนี้สิปิ้งปลาตำหมากถั่วเด้อพี่น้อง อาหารแลงวันนี้ สาวดาวสิมาปิ้งปลาตำหมากถั่วจ้า เดี๋ยวเฮานึ่งข้าวไว้ <laughs> ส่วยข้าวก่อน ส่วยข้าวหรือว่าสายข้าวบ่ ปึ๊บ ฮ้อนๆ เลย มอดน้ำแน่ น้ำเต็มแล้ว มอดน้ำแน่เด้อ ฮ้อนๆ เลยจ้า ข้าวเหนียว มอดแล้วบ่น้ำน่ะ มอดน้ำแน่ บ่ฟ้าวเสียบก็ได้ ไฟ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับตำหมากถั่ว ปิ้งปลาพี่น้อง แซ่บสุดอยู่นี่ละจ้า ปลาขึ้นพี่น้องมื้อนี้ ปลาอยู่ เขาเจ้าอันไหลมอง ได้ปลาหลายหลาย เฮาก็บ่มีผู้ลงหา เฮาก็ได้ซื้อเอาจ้า บ่ซื้อก็บ่ได้กิน อยู่เฮือน อยู่บ้านอันแคมของซื่อๆ เด้อพี่น้อง แต่บ่มีคนหาปลา ชึบ นี่จ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สุกเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเฮาก็สิมาเอือบปลาปิ้ง เอือบเกลือจ้า ใส่รสดีไปแล้วเทื่อหนึ่ง แล้วสิเอาเกลือลงนำ นี่จ้า ปลา ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า นี่ปลาสิ เขาเอิ้นว่าปลาอีหยัง ปลาย้อนหอยบ่พี่น้อง
บ่ฮู้ติ
บ้านเฮาเอิ้นปลาย้อนหอยจ้า เดี๋ยวดาวจะเอาไปปิ้ง 24 ติ แชมป์ 24 สมัยคือว่า 24 อ้ายบางลงกลางมองพี่น้อง ได้ปลา ปิงจับพร้อม
แม่
นี่ปลาอ้ายบางได้ ปลดทันละแล้วซ้ำพี่น้อง ปบปิง ปิงจับเพิ่น อันนี้สิเป็นปลาขาวสดๆ จากแม่น้ำโขงเลยจ้า อ้ายบางเพิ่นลงกลางมอง ปบปิง ปลากะมันๆ ผู้ ควันกุ้มๆ มันสิไหม้ก่อนสุกเลย <laughs> มันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งปลาสุกแล้วจ้า นี่ ปลากะมันๆ จนอยากไหม้ มาตำหมากถั่ว เป็นมะนาว แก้วมะนาวจ้า ว้าวยัง จึ๊บ ใส่ผงนัวลงไปจ้า ตามด้วยน้ำตาลน้อยหนึ่ง ใส่ปลาแดก ปลาร้าแม่บุญล้ำ จะมาตำ โอ้ย กล้องสิบ่สั่นเนาะ ตำอยู่เตียง <laughs> คนเข้าตาได้เนาะติ ตำอยู่หลุมเด้อ เตียงเฮาก็บ่ค่อยสิแน่นอนปานใด <laughs> มันไขว่โลเละโลเละ ขามันบ่ค่อยดี เฮาก็สิมาตำทางหลุม หมากถั่วก็ซื้อมาแต่ตลาดวานนี้พี่น้อง หลังจากอันมาแต่บ้านโพน มาแต่บ้านด่าน มาแต่บ้านด่าน ก็พากันลงเลาะตลาด ซื้อกับข้าวกับคุณพี่สุปนี แล้วก็ได้หมากถั่วมากำหนึ่ง มาไว้ตำ กับซื้อปลาทูโลหนึ่ง ปลาทูยังบ่ได้กิน ซื้อปลาอันนี้ก่อน ปลาแม่น้ำคองก่อน ตอนนี้ก็ตำหมากถั่วถ่านะ ปิ้งปลา ปิ้งปลาขาวที่อ้ายบางเพิ่นนั่นกางมองขึ้นมาใหม่ๆ เฮาก็ตำแหลกเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็สิมาปรุงพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อย น้ำปลาแดก มะนาว อันนี้จะเป็นหมากนาวจากสวนของเฮาเองจ้า หมากนาวน้อยนี่ หน่วยน้อยๆ หมากนาวน้อย น้ำหลายๆ พี่น้อง หอมๆ เลย โอ้ นี่จ้า ตำหมากถั่ว ฝีมือน้องดาว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน นี่ ปิ้งปลาขาวกะสุกเป็นที่เรียบร้อย อนุญาตใส่มือเด้อจ้า ฮ้อนๆเลย เป็นปลาขาว ปลาคนละแบบกับที่เฮาซื้อเด้อพี่น้อง ปลาที่อ้ายบางเพิ่นนั่นใส่มอง อยู่ในท่าเฮือนสวนของเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วแล้ว ปิ้งปลากับตำหมากถั่ว แซ่บๆ อาหารแลงมื้อนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละพี่น้อง นี่ ตำหมากถั่ว มากินข้าวแลงนำกันเด้อ เด็ก สบายดีป้าลุงเร็ว โอ้ย สบายดีป้าลุง น้องมะนาว กินข้าวเด้อ น้องมะนาว เอิ้นป้าลุงกินข้าวเร็ว เอิ้นป้าลุงกินข้าวเร็วเพิ่นว่า กินข้าวเด้อ เว้าดู กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับปลา
กินข้าวกับปลานำน้องมะนาวเด้อ อีหล่าก็กินบ่ลูก กินเป็นบ่ เอาปลาบ่มีก้างนะให้น้องนะ ผู้ คุณแม่ยังตูดมาอยู่ทางนั้น
ปลาตัวยาวๆ
เนี่ยตูดไปใส่ ปลาตัวยาวๆ บ่มีก้างนะ ป้อนน้องนำ กิน ผู้ ลูกหลานหลาย ตากับยายจนสิบ่มีหม่องเข้า นี่ พ่อใหญ่ก็กินข้าวเหนียวบ่ ในถ้วยจ้าข้าวจานข้าวแม่ใหญ่ พ่อใหญ่เอามาแล้วบ่ ฮะ คือบ่เรียบร้อย ไปแม่ จานข้าวใส่ข้าวเจ้ากับบ่วง
อุ้ย อีนางมันลุยก่อน
น้องมะนาวเอาบ่ถึง แม่นหยัง
ปลาขาวบ่
จกไป ปลาขาวไอ้บางอัน พวกมันปลาพวกถือมองเพิ่นปีงเพิ่นจับเพิ่นว่าปบปีงยัง <laughs> ไอ้บางปบปีงพี่น้อง เอาอีหล่าบ่กินบ่ซะ โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ดาวกินข้าวก่อน กินข้าวแลงนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวหน่อยเด้อพี่น้อง